สวัสดีครับมาพบกันเช้านี้วันพฤหัสที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด เวลาตอนนี้ ศูนย์เจ็ดสิบสอง นาทีโดยประมาณนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นลูกกลิ้งนะครับล้อคู่นะครับจะมาเล่าเรื่องราวส่วนตัวเล่นลูกกลิ้งที่ผ่านมานะครับว่าเกิดเหตุการณ์อย่างไรบ้างมีการเปลี่ยนแปลงกับร่างกายตัวเองอย่างไรบ้างนะครับ เล่นลูกกลิ้งล้อคู่จะมีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับก็คือมันไม่ค่อยไถลซ้ายไถลขวานะครับแค่เราเก่งทิศทางข้อมือเราตรงๆก็คือก็คือดีครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นล้อเดี่ยวถ้าเกิดว่าข้อมือเรายังไม่แข็งพอก็จะไถลซ้ายไถลขวานิดนึงนะครับอ่ะจะมาเริ่มกันนะครับแนะนำเลยครับถ้าเกิดว่าใครเล่นล้อคู่นะครับถ้าเล่นใหม่ๆก็คือดีครับเล่นล้อคู่ท่ายืนนะครับเท้าห่างเท้าชิดก็ไม่เป็นไรแล้วแต่เราถนัดเลยนะครับเท้าห่างๆก็ถ้าใครถนัดอย่างนี้ก็คือก็คือเอาเท้าห่างถ้าใครถนัดเท้าชิดก็เล่นเท้าชิดนะครับแล้วก็การจับเช่นกันครับสำหรับผมแบมือห้านิ้วจับลงไปอย่างนี้แบมือห้านิ้วจับอย่างนี้หรือว่าท่านจะจับอย่างนี้ท่านจะจับอย่างนี้แต่ถ้าจับแบบเอาง่ามมือ จับเข้าไปอย่างนี้มันจะทำให้ปวดง่ามมือนิดนึงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเล่นจนชินแล้วก็ไม่เป็นไรตามถนัดนะครับจับอย่างนี้นะครับ ยาวๆนะครับสำหรับแต่มันจะ ลงไปลึกนิดนึงนะครับไล่ได้ลงลึกนะครับถ้าเกิดเล่นล้อเล็กล้อคู่นะครับถ้าล้อใหญ่ก็มันจะลงไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับ เริ่มเลยครับ ไม่ต้องลงไปสุดก็ได้นะครับเอาแค่พอดีพอดีครับพอจะเก่งไว้นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ดึงกลับมานะครับ จะเล่นได้ดีมากนะครับถ้าเกิดว่าเป็นล้อล้อคู่ครับ หรือถ้าเก่งก็ลงให้สุดๆเลยก็ได้ครับ ถ้าเกิดมีข้อมือแข็งกล้ามเนื้อหน้าท้องที่แข็งแรงครับ เก่งไว้ เล่าสู่กันฟังนะครับสวัสดีครับ